สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ การนัดหมาย Hangout Meet พร้อมกันทีเดียวหลายๆห้องนะครับ เพราะว่าโจทย์มันมีอยู่ว่าคุณครูหนึ่งคนเนี่ย จะต้องทำ Hangout พร้อมกับนักเรียนหลายห้อง นะครับ แต่ว่าในการที่จะ สั่งงานหรืออะไรก็ตามที่มันทีละห้องมันจะลำบาก มันมีวิธีอยู่ครับง่ายๆ เดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะ ยกตัวอย่างก่อนว่าผมจะใช้ห้องเรียน ที่ชื่อว่านะครับเป็นห้องทดลองเนาะ ยกตัวอย่างกันนะครับ ผมสอนม สี่ ม สอง ม สาม พร้อมกันแต่ว่าเป็นข้อความเดียวกัน เนื้อหาวิชาเดียวกันนะครับ สมมุติ ของคุณครูอาจจะเป็นม หนึ่งทับหนึ่ง ม หนึ่งทับสอง ม หนึ่งทับสาม ม หนึ่งทับสี่ พร้อมกันทีเดียวสิบห้องเลยก็ได้ นี่แล้วแต่ นะครับ ตัวอย่าง ผมก็เลือกมาสักห้องหนึ่งครับ ผมเลือกม หนึ่งนะครับ สมมติ แล้วผมก็จะสั่งงานทีเดียวไปที่ม สอง ม สาม ม สี่ ครับวิธีการนะครับ ในการ จัดการกับการ Hangout นะครับ ก็ไม่ยากครับผม แลกคุมหรือ นะครับ กด แลกคุมแล้วก็ Ctrl C หรือ Copy คัดลอกนะครับ หรือใช้วิธีการคัดลอกลิงก์นะครับ ครับคัดลอกลิงก์ก็ได้ ได้ลิงก์มาแล้วนะครับ หรือจะเข้าไปอยู่ที่ฟันเฟือง เพื่อไปคัดลอกลิงก์ ของ Hangout นะครับ Copy นะครับ Hangout Meet Copy มา ตอนนี้เราได้ ลิงก์ของการ Hangout นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะไปสั่ง พร้อมกันทีเดียว สี่ห้า ห้องเลยพร้อมกันนะครับ ว่าเราจะมีการ Hangout ณ วันที่ ไปที่งานของชั้นเรียนครับ ไปตรงนี้นะครับ ไปสร้างเลย สร้าง ไหนครับ งานใช่ไหมครับ ที่เราสั่งกันเพื่อกำหนดวันที่ งาน มีงานนะครับนักเรียน ผมก็เขียนไปเลย Hangout Meet วิชา เท่าไหร่ครับ เก้าโมงครึ่ง เราก็อธิบายไปหน่อยครับ มีคำสั่งนะครับ ก็บอกนะวันที่ เจ็ดพฤษภาคม สองห้า ต้องบอกรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผู้ปกครองไม่เข้าใจนะ เวลากี่โมง จุด สามศูนย์ ถึง เก้าจุด สามศูนย์ อ่า โอเค ตอนนี้เราได้นะครับ เราก็ไปเพิ่มครับ เพิ่มลิงก์ของ Hangout ที่เรา Copy มาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็วางครับ เท่านี้เอง เราก็จะได้คำสั่งการนัดหมาย ในวิชาภาษาไทยในวันที่ เจ็ด เวลา แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงนะครับ ให้นักเรียนทุกคนเข้า ด้วย นะครับ เราสามารถไปเลือกตรงนี้ครับ นี่ นักเรียนทุกคนของชั้นอะไรม หนึ่ง นะครับม สอง ม สาม ม สี่ ม ห้า ม หก เอาลวดเลย สมมติอาจารย์มีกี่ห้องที่อาจารย์สอนอาจารย์ก็ติ๊กไปเลย นะครับ อย่างเช่น อันนี้นะครับ เอานะครับป สองทับห้าปสองทับหกอาจารย์ก็ติ๊กไปเลย ติ๊กเท่าไหร่ก็ได้หรือนะครับ เลือกเอานะครับที่อาจารย์สอนอยู่ ตอนนี้เองนะครับ มันก็จะบอกว่าตอนเนี้ย เราออกคำสั่งกำลังจะออกคำสั่งไปที่ หก ชั้นเรียนนะครับ คะแนนไม่มีนะครับ Hangout ไม่มีคะแนนกำหนดนะครับกำหนดวันตรงนี้หน่อย ครบกำหนดวันที่ ที่เจ็ด เวลา แปดโมงครึ่งนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ แปด โมง สามสิบนะครับกำหนดเวลาเดี๋ยวมันจะ ก่อนเวลานิดนึงนะครับเจ็ดเวลาเจ็ดโมงเตือนก่อนเวลานิดนึง นะครับเพื่อเข้า หัวข้อนะครับถ้ามีก็ใส่ถ้าไม่มีก็เลือกใส่ถ้าไม่มีก็ ผมเลือกเป็น หัวข้อของภาษาไทยเนาะ ครับผมเดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้วครับ คำสั่งก็คือ ให้ Hangout Meet วันที่เจ็ดเวลา แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงครึ่งนะครับ นะครับกำหนดครบกำหนดแล้วก็ สั่งไปเลยหกชั้นเรียนพร้อมกัน ลองดูนะครับมอบหมาย นำไปประยุกต์ในการสั่งงานอย่างอื่นได้นะครับ ไม่ต้องเป็น Hangout ก็ได้วิธีการนี้ นะครับครูจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้าทุกห้องนะครับ จากนั้นเราก็ก็ไปดูครับตอนนี้สั่งมาแล้วนะครับ ครับ Hangout Meet นะครับ สั่งแล้วในห้องม หนึ่ง นะครับเราไปดูม สอง ม สอง ที่เราสั่งไป นะครับไปดูงาน สั่งเหมือนกันนะครับ Hangout Meet ที่เจ็ดนะครับ มมาดูมหก นะครับเราที่จริงมันมีทุกห้องแหละ ครับมหกมีไหม มีตามที่เราสั่งไหมครับ เห็นไหมครับมีตามเหมือนกันสั่งแล้วก็เป็น Hangout Meet ที่เดียวกันดังนั้น ทุกห้องก็จะมารวมที่เดียวกันหมดนะครับไม่ต้องแยกเลย นะครับก็จะไปห้องเดียวก็คือในห้องมหนึ่งตะกี้นี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะ Hangout เฉพาะ ห้องเดียวนะครับ ทำยังไงครับไปที่ stream นะครับดู นะครับลิงก์ตัวนี้ จะแตกต่างกัน อาจารย์ก็แค่ Copy ลิงก์มาใส่เท่านั้นเอง พอเข้าใจไหมครับ ขอบคุณครับ